ลองฟันดูนะ <laughs> ดูนะฮะผมถือมีดสีสีอะไรดูนะสีแดงละสีฟ้าเฮ้ยตรงกันเลยสีตรงกันเลยดู เฮ้ยสีเปลี่ยนตามเลย อ่าแล้วมาแล้วไงสกินใหม่อ่ะ Bolt Collection นี่ปิดหน้าปั๊บปึ๊บนี่เห็นแล้ว Bolt Collection เป็นสกินที่ผมแทบไม่ได้ดูตัวอย่างเลยนะครับเพราะว่ารอมันเข้าเกมจริงๆนะแล้วมันก็มาแล้วไงเออนี่ไงมีดไงเอ้ยขอดูหน่อยดิเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไง มันไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> วิธีแก้ตัวอย่างสกินไม่มานะให้ลองกด Deathmatch ดูรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดออกเกมเลยก็ได้นะจากนั้นเนี่ยตัวอย่างก็จะขึ้นครับนี่ตัวอย่างซื้อมาแล้วจะเป็นแบบนี้ ควักมีดออกมาหมุนๆเฮ้ย อารมณ์เดียวกับซีโนฮันเตอร์เลยนะแต่มีสายฟ้าสถิตไงเอ้ยแล้วเปลี่ยนสีด้วยเฮ้ยมันจะแจ่มอะไรขนาดนั้นล่ะ โอ้โห โอ้สวยสวยสวยอ๋อถ้าเปลี่ยนสีนี่ก็คือเปลี่ยนสีด้ามนะครับนี่ด้ามสีม่วงนะนี่ด้ามแดงนี่ครับผมแล้วก็ด้ามดำแล้วก็ด้ามขาวแหมด้ามแดงนี่มันช่างโดนใจนี่สียังกับไอออนแมนเลยผมชอบจัดนะแล้วก็มี buddy นะครับผมคาดว่าน่าจะเปลี่ยนสีตามสีปืนด้วยนะแล้วก็ปืนของเขาครับปืนหลักเลยนี่แฟนทอม เว้ย ยิงแล้วสายฟ้าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆว่ะ วู้เทพเจ้าทอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สายฟ้าลงมาจากท้องฟ้าเลยครับโคตรเท่นะฟ้าผ่าลงมาเลยและพิเศษกว่านั้นครับเขามีเฟกด้วยนะฮะ Bolt Prism ป่ะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะมันจะถือมาเป็นแบบลูกแก้วอ่ะเออเดี๋ยวผมซื้อมาลองใช้ทุกคนดูแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กันติดตามกันเยอะๆนะครับผมมาเดี๋ยวจะลงทุนแล้วอ่ะและแน่นอนไงผมก็เติมผ่าน Richman ไงในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทนะครับได้ทั้งไซต์เลยนี่ติ๊กถูกนะและช่วงนี้เนี่ยเขามี Lucky Coin ด้วยนะครับเติมเพื่อลุ้นรับ พี เอส ห้า นะครับก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเติมที่นี่เนี่ยโคตรจะคุ้มเลยผมบอกเลยนะครับได้ทั้งสกินแล้วก็ได้ทั้ง ลุ้น พี เอส ห้า ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับเฮ้ยเขามีกิจกรรมเติมเกมเดือนเมษายนลุ้น PlayStation ห้า Pro Richman Shop Lucky Coin Season สาม กลับมาแล้วเติมเสร็จแจกสามเด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาทเด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมเสร็จบนเว็บรับฟรีอีกหนึ่งแพ็กแจกทุกชั่วโมงเด้งสองเติมเกมบนเว็บทุกหนึ่งร้อยบาทรับหนึ่งสิทธิ์แลกรางวัล พี เอส ห้า Pro เด้งสามเติมเกมรับ Point Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนี้สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเติมเกมได้ไอเทมแถมได้ลุ้นของรางวัลอีกคุ้มจริงๆเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น เฮ้ยโอเคเงินเข้าแล้วมาเดี๋ยวไปลองจัดกันนะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับมาเอ้ย เจ็ดพันหนึ่ง ไปเด้ รายการโปรดไว้เดี๋ยวหายาก มาใส่มีดกันปั๊บ อัพมีดสิบอ่าแล้วผมอยากเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะฮะอีกสิบห้าไป let's go นี่ไงข้อดีของการเตรียม point ไว้เยอะแต่เมื่อก่อนเนี่ย point ผมแทบจะไม่พอเลยนะมาอัพปืนกันต่อครับสิบนะยี่สิบนะครับสามสิบนะปืนใช้สามสิบนะแล้วเปลี่ยนสีอีกเป็นสี่สิบห้านะครับจากร้อยแต้มผมเหลือห้าสิบแล้วเร็วปะนี่ผมอยากได้สีแดงนะใส่ buddy ให้เขาด้วยพูดถึง buddy เนี่ยหน้าตามันคล้ายๆของ Doombringer เลยนะนี่อันนี้ Doombringer นะครับหมุนได้อันนี้ของเอ่อปืนใหม่นะครับปืน Bolt อ่า คล้ายๆกันนะแต่อันนี้เป็นแบบหมุนอันนี้เป็นไฟฟ้าข้างในเออผมก็ว่าอยู่คุ้นๆแต่ว่าพอมันโชว์รูปในเอ่อคลังของเราเนี่ยสวยมากเลยนะสอง skin เนี้ยเออดูแบบเด่นจัดเลยนะครับอันนี้ดูจืดดูจางไปเลยหรือว่าอันนี้ผมต้องอัพสีแดงวะก็แต้มยังพอเหลืออยู่แต่ไว้ก่อนแล้วกันนะ Frenzy เนี่ยผมก็ขอไว้ก่อนนะเออแต่มันสวยจริงๆนะนี่สีแดงอย่างแจ่มนะครับเอาลอก็เท่นะสีแดงอย่างแจ่มนะครับโอ้โหตอนนี้คือผมแบบนำเสนอแต่สีแดงจริงนะครับสีอื่นนี่ก็มันไม่จ้าบมันแบบมันไม่ฉูดฉาดอ่ะเออนี่มันแบบฉูดฉาดรุนแรงดี damage ดูรุนแรงดีเนี่ยดูในคลังยังสวย
Deathmatch.
มา วู
Warm up.
วู้ฮู้สวยจริงอ่ะ เฮ้ยมันสวยจริง เฮ้ยเฟกเฟกเฮ้ย โอเคอยู่โอเคอยู่ เดี๋ยวนะขอยิงหน่อย feel feel แบบคือมันไม่เปลี่ยนอะไรเยอะป่ะ เฮ้ยดูนิ่มดีอะ Impact ไม่เยอะครับแต่ว่ามันดูแบบ ดูแบบเอ่อ Phantom Default ป่ะ เอฟเฟกไม่ไม่เปลี่ยนเยอะนะแต่สวยสวยจัดเลยถึงมันจะดูธรรมดาแต่มันดูสวย วู้สวย มีดครับมีดนี่หมุนหมุนปึ๊บเปลี่ยนสี อ่ะ เฮ้ยเท่ขอดูปืนหน่อยปืนกดเช็คกันยังไง
Fight!
อ๋อไม่มีอะไรครับก็เปลี่ยนสีคล้ายๆ อาร์ จี เอ็กซ์ นะอารมณ์แบบเปลี่ยนไฟคล้ายๆ อาร์ จี เอ็กซ์ เลยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิหนุ่มโอ้โหเว้ยไหนขอดูขอดู flex หน่อย flex นี่ครับ flex อันนี้อันนี้เทียบกับบีนะครับหมีอันนี้นะครับ กดแล้วจะหมุนเฮ้ยหมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว แน่อุ้ยหมุนเร็วจัดเลยนี่ถ้ากดเช็คก็จะเอ่อเหมือนแบบหมุนไปมานะครับเออหมุนเร็ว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 อ่าแล้วก็กดเร็วเอ่อกดเอ่อตัวเขาเรียกว่าตัว Y เหรอมันก็จะแบบเปลี่ยนสีด้วยว่ะเฮ้ยเปลี่ยนสีด้วย เฮ้ย แล้วหมุนเร็วจัดเลยเพลินอันนี้เพลิน อันนี้เพลินแต่อันนี้ปั่นนี่ <laughs> ได้อยู่นะ Phantom ผมชอบครับ ชอบเลยอะ เดี๋ยวลองเก็บเอ็ดหน่อยว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหนนะเก็บเอ็ด
Three out of five.
เฮ้ยมาแล้วเอ็ดว่ะ มาแล้วเว้ยเอ็ด
Dominating.
โอ้ยลองฟันดูนะ <laughs> เดินมาให้ฟันสองคน อ่าเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเฮ้ยเฮ้ยสีโหแดงล้วน เท่จัด อ่าแล้วก็สีก็อยู่ตลอดด้วยนะเวลาตาย เปลี่ยนสี เฮ้ยสีขาวดำ เปลี่ยนสี นี่กลับมาสีม่วง มีดเหมือนกันนะฮะ เปลี่ยนสี นี่แดงล้วนโอ้โห เท่ เปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะแต่ว่าตอนยิงตายไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับเออตอนแรกผมนึกว่ายิงศัตรูตายแล้วเปลี่ยนสีนี่ปืนแดง มีดแดง เฮ้ยสวยจัด เฮ้ยสายฟ้าตรงบัดดี้ก็เปลี่ยนสีด้วยว่ะทุกคนเห็นนะเฮ้ย
Ten kills remaining.
แจ่มนะแจ่ม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบ คือ
Check, check, check.
กดรัวๆอย่างเงี้ยทุกคนแล้วสีมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะ เห็นปะมีดเปลี่ยนสีเรื่อยๆนะครับ
Now I know we didn't forget the spike.
อ่า คือถ้าเราไม่กดรัวมันก็ไม่เปลี่ยนสีนะ แต่ถ้าเรากดรัวๆแบบนี้ปั๊บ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  เหมือนมันปั๊มปั๊มสีอะ อ่ะสีเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะ เอ้ยปืนเปลี่ยนสีเรื่อยๆว่ะ
Gonna fall back here.
อ่ะเปลี่ยนสีเองครับ
Reloading.
Enemy spotted A.
Down.
What the?
One enemy remaining.
เฮ้ย ฟ้าผ่า
You dirty.
มันเจี๊ยบ
Dropping smokes. Refreshing.
One enemy remaining.
ฟ้าผ่า โอ้ยแสบตา
Reloading.
เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะยิ่งกดรัวๆนะครับ
Yeah.
มันก็จะยิ่งเปลี่ยนสีนะเออหมายถึงว่ากดเช็ค
Like this?
อาวุธอะรัวๆนะครับ
Like this?
Mm, okay.
Here, catch.
What the?
Woo!
Right here.
One enemy remaining.
เย้
Defenders win.
สรุปนะครับสรุปนะเป็นสกินที่ค่อนข้างเพลินนะมีลูกเล่นเอ่อเยอะนะครับเอ่อเวลาเรากดเอ่อเช็คอาวุธเนี่ยใช้อาวุธเนี่ยผมตั้งเป็นปุ่มเลขหกนะครับผมเลขหกมาผมก็กดเลขหกรัวๆอย่างเงี้ยมันก็จะหมุนมีดแบบนี้ใช่ไหมแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนรัวๆเลยทุกคนเออถ้าถ้าถ้าเราไม่กดรัวเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเรากดรัวๆอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนให้เรารัวๆแบบสวยงามเลยเออเป็นลูกเล่นที่ดีมากเลยนะครับอ่าเห็นปะเนี่ยสีปืนเปลี่ยนละแล้วมันก็จะไปผสมกับตอน finish ด้วยนะทุกคนเวลาเราเอ่อกดเอ่อเช็คอาวุธรัวๆแบบนี้แล้วให้ปืนเปลี่ยนสีรัวๆใช่ไหมครับพอเรา finish ศัตรูได้เนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะเปลี่ยนสีเหมือนกันครับทุกคนเออมันก็จะเปลี่ยนสีรัวๆเหมือนเหมือนที่เราทำเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะปั๊บ ฟ้าผ่านี่เป็นสีแดง เป็นสีม่วงดูท้องฟ้าอ่ะเอ้ยเอ้ยหายไปละ ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ นี่เป็นสีแดงครับแล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเหมือนปืนเลย อย่างเท่อะ ไม่แน่ใจว่ามัน sync กับมีดด้วยหรือเปล่านะดูนะฮะผมถือมีดสีสีอะไรดูนะสีแดงละสีฟ้าเฮ้ยตรงกันเลยสีตรงกันเลยดู เฮ้ยสีเปลี่ยนตามเลย สวยจัดดูดิ เฮ้ยสีตรงกันเลย แจ่มมากครับผม ชอบมากเอฟเฟกต์นี้เฮ้ยดูดิ โหสวยจริง คะแนนการใช้งานความคุ้มค่านะครับผมแล้วก็แบบเอ่อความสวยงามนะผมให้เต็มสิบเลยนะครับสำหรับ bundle นี้นะผมว่ามันมันคุ้มอ่ะเออลูกเล่นมันเยอะดีนะครับเออคุ้มกว่าสกินที่เอ่อลูกเล่นน้อยๆนะครับผมเออเนี่ยนะครับแถมยังได้ flex มาอีกในราคา เจ็ดพันหนึ่ง เอ่อ วี พี เนี่ยผมว่าคุ้มมากนะคุ้มมากจริง